เรื่องราวของการตั้งอำเภอใหม่ ปรากฏว่าการตั้งอำเภอใหม่ที่จังหวัดนครราชสีมาเรียกได้ว่าส่อเค้าวุ่นอีกครั้งแล้วนะคะ หลังจากที่ชาวบ้านที่ตำบลสุรนารีเนี่ยลงมติไม่เอาด้วยค่ะ
ค่ะ
ขออยู่อำเภอเมืองเช่นเดิม ระบุไม่มีปัญหาในการเดินทาง ทุกวันนี้ก็ไปมาสะดวกดีอยู่แล้วนะคะ ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลสุรนารี นายสมยศรัตนปริยานุช นายกเทศมนตรีตำบลสุรนารี เป็นประธานเปิดเวทีประชุมประชามติ แยกอำเภอของชาวตำบลสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา ซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมประชุมนะคะกว่า สี่ร้อย คน ประกอบด้วยกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ประชาชนในพื้นที่ตำบลสุรนารีทั้ง สิบ หมู่บ้าน แล้วก็มีผู้ร่วมสังเกตการณ์จากพื้นที่ใกล้เคียงมาด้วยนะคะ
ทั้งนี้ค่ะหลังจากที่นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ค่ะซึ่งจังหวัดนครราชสีมามีทั้งหมด สามสิบสอง อำเภอ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ตำบล สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง หมู่บ้าน มีประชากร สองล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบแปด คน และได้สำรวจข้อมูลอำเภอตำบลหมู่บ้านเพื่อขอจัดตั้งเป็นอำเภอใหม่โดยมีพื้นที่ห่างไกลสมควรจัดตั้งเป็นอำเภอใหม่จำนวน ห้า แห่งด้วยกันค่ะ
แต่เนื่องจากอำเภอปากช่องนะคะ หากแยก หากแยกที่เดียวเนี่ยสองอำเภอจะทำให้อำเภอปากช่องเดิมเนี่ยเหลือประชาชนเพียง ห้าหมื่น คนเศษ จะกลายเป็นอำเภอขนาดเล็กไปทันทีค่ะ จึงกำหนดให้แยกเพียงอำเภอวังกะทะไปก่อน ส่วนอำเภอกลางดงเอาไว้ในโอกาสต่อไปนะคะ โดยขณะนี้จะมีเพียง สี่ อำเภอที่เสนอให้มีการแยกใหม่ ก็คืออำเภอวังกะทะ อำเภอห้วยบง อำเภอหนองน้ำใส แล้วก็อำเภอสุรนารีค่ะ
สำหรับในส่วนของการจัดตั้งอำเภอสุรนารีซึ่งจะแยกออกมาจากตัวอำเภอเมืองนครราชสีมาจะมีอยู่ สี่ ตำบลด้วยกันนะคะได้แก่ตำบลโคกรวดมี สิบห้า หมู่บ้านประชากร หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดสิบแปด คน ตำบลสุรนารีมี สิบ หมู่บ้านค่ะประชากร สองหมื่นสามร้อยแปดสิบห้า คน ตำบลชัยมงคล หก หมู่บ้านประชากร แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คน และตำบลธงชัยเหนือ สิบหก หมู่บ้าน ประชากร แปดพันสี่ร้อยสิบสาม คน ถ้ารวมทั้งหมด สี่ ตำบล สี่สิบเจ็ด หมู่บ้านก็จะมีประชากร ห้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบแปด คนค่ะ
ทำให้วันนี้นะคะทางเทศบาลตำบลสุรนารีมีการจัดเวทีประชาคมชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมแสดงความคิดเห็น และลงประชามติเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วย ในการแยกตัวออกมาจากอำเภอเมืองนครราชสีมา เพื่อมาจัดตั้งอำเภอขึ้นมาใหม่นะคะ ก่อนที่จะนำข้อมูลเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเสนอต่อกระทรวงมหาดไทยพิจารณาต่อไป ซึ่งผลของการลงประชามติการจัดตั้งอำเภอสุรนารีของตัวแทนประชาชนที่ประกอบไปด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนทั้ง สิบ หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมารวม สามร้อยยี่สิบสี่ คน ปรากฏว่าไม่เห็นด้วยนะคะจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน เห็นด้วยจำนวน สี่สิบสอง คน และงดออกเสียงจำนวน สิบ คนค่ะ
ทางด้านนายสมยศรัตนปริยานุชนายกเทศมนตรีตำบลสุรนารีได้เปิดเผยว่าการทำประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นและลงประชามติในครั้งนี้ตนเองพยายามชี้แจงถึงข้อดีข้อเสียในการจัดตั้งอำเภอขึ้นมาใหม่ซึ่งข้อดีก็คือจะทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางที่จะต้องไปติดต่อราชการและการพัฒนาก็จะมีมากขึ้นในอนาคตค่ะแต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เองก็ลงมติไม่เห็นด้วยนะคะเพราะว่าชาวบ้านเขาก็อยากจะอยู่เป็นชาวอำเภอเมืองต่อไปซึ่งมีความภาคภูมิใจมากกว่าอยู่ต่างอำเภอค่ะ โดยทางด้านเทศบาลตำบลสุรนารีก็จะส่งข้อความข้อคิดเห็นต่างๆและผลการลงประชามติในครั้งนี้ไปให้กับทางจังหวัดรับทราบเพื่อเสนอต่อกระทรวงมหาดไทยพิจารณาต่อไปค่ะ
ด้านนายสุชาติวาดโคกสูงนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านราชสีมาหมู่ที่หนึ่งตำบลสุรนารีเปิดเผยว่าเหตุผลที่ชาวบ้านลงมติไม่เห็นด้วยกับการแยกตัวมาตั้งเป็นอำเภอสุรนารีนั้นก็เพราะเห็นว่าปัจจุบันในพื้นที่มีการตัดถนนหลายสายเข้าถึงหมู่บ้านชุมชนสามารถเดินทางเข้าสู่ตัวอำเภอเมืองได้สะดวกสบายแล้วอีกทั้งประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องการที่จะออกไปจากอำเภอเมืองด้วยเพราะเห็นว่าการได้อยู่ในอำเภอเมืองก็คือความเจริญกว่าต่างอำเภอส่วนการติดต่อราชการปัจจุบันก็ทำผ่านออนไลน์แล้วก็โทรศัพท์มือถือได้เกือบทั้งหมดแล้วจึงไม่จำเป็นต้องเดินทางไปติดต่อถึงสำนักงานอำเภอเหมือนในกับอดีตนะคะซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำประชามติของชาวบ้านเองโดยตำบลสุรนารีมีประชากรมากที่สุดกว่าทุกตำบลค่ะที่ขอแยกตัวออกมาตั้งอำเภอสุรนารีดังนั้นในส่วนของตำบลโคกกรวดตำบลชัยมงคลแล้วก็ตำบลธงชัยเหนือรวมกันเนี่ยก็ทำให้ประชากรไม่เข้าเกณฑ์การจัดตั้งอำเภอใหม่อย่างแน่นอนนะคะ